ใครนะคะที่กำลังจะซื้อ iPhone SE3 นะคะ วันนี้นะคะแกจะมาแชร์ทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ ของคนที่เคยใช้ iPhone ตระกูล SE มาก่อน เรียกว่าถ้าดูเทปตอนนี้จบนะคะ ตัดสินใจซื้อได้เลยแบบคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON CHANNEL นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะทุกคนกวางสาวก็จะมาพราวรีวิว iPhone SE3 ค่ะทุกคน แต่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคน หลังจากที่ไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ iPhone ได้เปิดตัว iPhone SE3 ค่ะทุกคน ซึ่งแก๊ปนะคะก็เชื่อว่าต้องมีหลายคนนะคะที่ลังเล หรือว่าปัจจุบันเนี่ยใช้ Android อยู่แล้วก็เอ๊ะ iPhone se3 เปิดตัวใหม่ เราจะลองสวิตช์มาเป็น iOS ดีไหม ซึ่งถ้าพูดถึงตัวเลือกแรกเลยนะคะสำหรับใครที่ใช้ Android อยู่แล้วต้องการสวิตช์มาเป็น iOS เนี่ย iPhone se3 เนี่ยก็เป็นตัวเลือกลำดับต้นๆเลยของเพื่อนๆ ใช่ไหมล่ะคะ วันนี้ค่ะทุกคนแก๊ปก็เลยจะมาแชร์นะคะ มุมมองที่แก๊ปมีกับ iPhone SE3 นะคะ แต่ว่าเครื่องที่อยู่ในมือแก๊ปเนี่ยเขาเป็น iPhone SE2 นะคะทุกคน แต่ที่วันนี้เนี่ยแก๊ปจะมารีวิวให้ฟังเนี่ยแก๊ปจะมารีวิวผ่านมุมมองของคนที่เคยใช้ iPhone se2 มาก่อนนะคะ เพื่อช่วยเพื่อนๆในการตัดสินใจซื้อ iPhone se3 นะคะ อย่างโจทย์ที่แก๊ปตั้งเนี่ยแก๊ปเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนะคะ ก็กำลังใช้ Android อยู่ แล้วก็กำลังมองหา iOS เครื่องแรกนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะมองเป็นตัว iPhone se3 นะคะ วันนี้แก๊ปก็จะมาแชร์ให้ฟังนะคะว่าแก๊ปมีมุมมองไงบ้างกับ iPhone Series SE นะคะ ข้อดีข้อเสียเป็นยังไง แล้วแก๊ปมองว่า iPhone se3 เหมาะกับใครไปฟังค่ะ ข้อดีอันแรกเลยนะคะ ที่เพื่อนๆนะคะจะได้จาก iPhone SE3 นะคะ เนื่องจาก body เขาเนี่ยเท่ากับ iPhone se2 เลย ดังนั้นความดีความชอบของเขาเนี่ยก็จะตกทอดกันรุ่นสู่รุ่นนะคะ อย่างความดีแรกเนี่ยเป็นเรื่องของขนาดของตัวเครื่องนั่นเองค่ะ จะเห็นว่าปัจจุบันนะคะ iPhone เนี่ยเขายิ่งทำก็ยิ่งใหญ่ขึ้น หนาขึ้นวัสดุพรีเมียมขึ้นนะคะ ซึ่งนางก็จะมากับขนาดที่ใหญ่โตขึ้นแล้วก็น้ำหนักที่มากขึ้นค่ะ สิ่งนี้เนี่ยเขาส่งผลต่อการพกพานะคะเพื่อนๆ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มองแล้วว่าจะเล่นนะคะซีรีส์ SE ของ iPhone นะคะแกต้องบอกว่าเขาเป็นโทรศัพท์ขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยามากๆ เรียกว่านางจะพกพาสะดวกมากๆนะคะ อย่างผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะ ใส่กางเกงยีนกระเป๋าตื้นๆอะไรอย่างเงี้ย เราเสียบเจ้า iPhone SE ลงไปเนี่ยเขาก็จะไม่เลยหรือไม่นูนเหมือน iPhone รุ่นอื่นๆนะคะ หรือสำหรับคุณผู้ชายทั้งหลายนะคะ ที่แบบใส่กางเกงขาสั้นออกจากบ้านบ่อยมาก แล้วก็ไม่ได้รัดเข็มขัดนะคะ ถ้าเราพกโทรศัพท์ที่ใหญ่มากๆเนี่ยมันจะรั้งและดึงกางเกงเราลงตลอดเวลาเคยเจอไหมคะ แต่ว่าตัว iPhone Series SE เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีขนาดเล็กแล้วก็น้ำหนักเบา เรียกว่าพกพาสะดวกสุดๆไปเลยค่ะ และข้อดีอันที่2นะคะเขายังมีสแกนลายนิ้วมืออยู่ค่ะทุกคน ปัจจุบันนี้นะคะ iPhone ส่วนใหญ่จะเป็นสแกนใบหน้าหมดแล้วนะคะ หรือว่า Face ID แต่ว่าตัว iPhone SE ทั้งหลายเนี่ย ปัจจุบันทั้ง 2 และ 3 เลยนะคะ เขายังมากับระบบการสแกนลายนิ้วมือ ซึ่งเราก็รู้เลยว่ามันสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ในยุคโควิดนะคะ เราไม่รู้เราต้องใส่หน้ากากไปอีกนานแค่ไหนนะคะ iPhone SE เนี่ยเราสแกนปุ๊บหน้าจอก็ปลดล็อกทันทีนะคะ เรียกว่าเขาสามารถปลดล็อกได้ง่ายกว่า iPhone รุ่นอื่นๆค่ะ เรื่องที่ 3 นะคะก็เป็นเรื่องของกล้อง iPhone นั่นเองค่ะทุกคน iPhone เนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของกล้องที่ค่อนข้างถ่ายแล้วให้ความเป็นจริงมาก ๆ เลยค่ะทุกคน เรียกว่าไฟล์ภาพของเขานะคะ แล้วก็ความละเอียดของเขาเนี่ยสามารถนำไปปรับแต่งได้นะคะ หลากหลายมากๆ อย่างถ้าใครชอบฟุ้งฟิ้งหน่อย สามารถเอาไปผ่านแอปได้ แต่เราจะมีไฟล์ต้นฉบับนะคะ ที่เป็นแบบ original สุดๆ แล้ว 1 ไฟล์ แล้วอีกข้อดีหนึ่งเลยนะคะที่ทำให้ iPhone เนี่ยต่างจากโทรศัพท์ Android มากๆ ก็คือกล้องวิดีโอของเขาค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่า iPhone ทุกรุ่นเลยนะคะ เป็นโทรศัพท์ที่ถ่ายวิดีโอได้ดีมากๆสำหรับสาย Vlog Blogger เนี่ย มาตรฐานในการถ่ายวิดีโอของเขาเนี่ยเรียกว่าตั้งแต่รุ่น SE นะคะ ไปจนถึง iPhone ตัวท็อปๆเลยเนี่ย ทุกตัวถ่ายวิดีโอคุณภาพไว้ใจได้ค่ะเพื่อนๆ และข้อต่อไปนะคะ เป็นหัวใจเลยที่เพื่อนๆหันมาใช้ iOS นั่นก็คือการอัปเดตของเขานั่นเอง โอ้โห เพื่อนๆ ถ้าพูดถึงการอัปเดตของระบบ iOS นะคะ แกต้องบอกเลยว่าโหเขาทำได้แบบหลายปีมากๆนะคะ โดยเฉพาะ iPhone SE3 ตัวนี้นะคะ เขามีการใช้ชิปตัวเดียวกับ iPhone 13 ทุกคน นั่นหมายความว่าสำหรับใครนะคะที่รักโลกนะคะ แล้วก็ไม่ได้แบบชอบเปลี่ยนโทรศัพท์บ่อยๆนะคะ iPhone SE 3 เนี่ยเพื่อนๆใช้ไปได้ยาวๆแบบ 4 ปีอัพแน่นอนค่ะ เรียกว่าเราอัปเดตกันไปเลยแบบยาวๆสำหรับสายคนที่ใช้ยาวๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยคุ้มค่าสุดๆ และแกเชื่อนะคะว่าใครที่หันจาก Android มาใช้ iOS เนี่ย คุณก็ต้องรู้สึกเลยว่าแบบ โอ้โห ระบบปฏิบัติการของเขาเนี่ยมันช่างลื่นไหลเหลือเกิน ซึ่งเรื่องนี้ก็ปฏิเสธยากมากๆค่ะ เพราะว่า iPhone เนี่ยไม่ว่าจะผ่านไปนานสักแค่ไหนนะคะ ตัวเครื่องเขาเนี่ยก็ยังคงลื่นไหลนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยรวนเท่าไหร่ และที่สำคัญที่สุดค่ะ เรื่องระบบความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวเราก็รู้ดีว่า Apple เนี่ยเขาทำเรื่องนี้ได้ดีมากๆทุกคน แล้ว iPhone SE 3 ตัวนี้ก็มีความปลอดภัยเหมือนโทรศัพท์รุ่นพี่ของเขา และอีกข้อหนึ่งเลยนะคะที่ iPhone SE เนี่ยเขาจะโดดเด่นกว่านะคะ โทรศัพท์ Android ที่ราคาใกล้เคียงกันประมาณหมื่นกว่าบาท นั่นก็คือประสิทธิภาพในการเล่นโซเชียลมีเดียค่ะทุกคน ใครที่ชอบลงรูปใน IG นะคะ จะทราบดีเลยว่าการถ่ายจากโทรศัพท์ iPhone เนี่ยให้ภาพแล้วก็ผลลัพธ์ที่สวยกว่าจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอัดวิดีโอนะคะ หรือว่าภาพนิ่งเนี่ยเรียกว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยเรารู้กันดีอยู่แล้วว่า iPhone เนี่ยทำได้ดีกว่า Android ค่ะ และข้อดีตัวท้ายๆนะคะที่จะพูดแม้ตัวนี้จะเป็น iPhone รุ่นเริ่มต้นนะคะ ราคาแค่หมื่นกลางๆนะคะ แต่ว่าวัสดุของเขาเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีเหมือนรุ่นพี่เลยนะคะ คือเราต้องยอมรับจริงๆนะคะ เรื่องวัสดุของ iPhone เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกของเขานะคะ หรือวัสดุต่างๆเนี่ยจับแล้วให้ความรู้สึกที่พรีเมียมนะคะ แล้วก็น้ำหนักดีมากๆ และข้อดีอันสุดท้ายที่แกจะพูดถึง iPhone SE3 ตัวนี้ เขามาพร้อมกับระบบ 5G แล้วนะคะทุกคน เรียกว่าแม้กรอบข้างนอกนะคะ จะเหมือนเดิมดีไซน์สุดคลาสสิกแบบนี้ แต่เขาได้มีการอัปเดตนะคะ ให้เท่าทันยุคปัจจุบันมากที่สุดแล้วล่ะค่ะ แต่เพื่อนๆค่ะวันนี้แกไม่ได้มาอวยอย่างเดียวนะคะ เรามีข้อเสียมาพูดให้ฟังด้วย เรื่องแรกเลยนะคะก็คือขนาดหน้าจอของ iPhone SE เนี่ยแกต้องบอกเลยว่าถ้าพูดถึงปัจจุบันนี้นะคะ แกมองว่าหน้าจอของเขาเนี่ยค่อนข้างเล็กเกินไปนิดนึงค่ะ ซึ่งพอขนาดหน้าจอเขาเล็กนะคะเพื่อนๆ นางก็จะส่งผลต่อนะคะ การใช้งานของเรานะคะ ทุกคนอย่ามองว่าขนาดหน้าจอไม่สำคัญนะคะ ยิ่งหน้าจอเล็กเราก็ยิ่งทำงานได้ยากขึ้น แล้วก็ไม่สบายตา นั่นก็เลยทำให้ iPhone SE3 นะคะ ประสิทธิภาพเนี่ยจะค่อนข้าง drop กว่า iPhone รุ่นพี่นะคะ เนื่องจากขนาดหน้าจอที่จำกัดนั่นเอง ยิ่งถ้าใครนะคะเป็นสายบันเทิงดู Netflix นะคะ ดู Streaming YouTube นะคะ แล้วมาดูหน้าจอ iPhone SE3 เนี่ยแกบอกเลยว่าค่อนข้างเล็กไปนิดนึงค่ะ ถ้าดูนานๆเนี่ยก็ต้องพักสายตานะคะ เพราะเราเนี่ยจะเผลอเพ่งไปโดยไม่ได้ตั้งใจ เรียกว่าถ้ากะใช้กันไปนานๆนะคะกับ iPhone SE3 เนี่ยใช้หน้าจอกันยาวๆเป็นชั่วโมงเนี่ยแก๊ปมองว่าเราต้องพักสายตาให้บ่อยมากขึ้นนะคะ เพื่อถนอมสายตาของเรา และอีกข้อหนึ่งเลยนะคะ แก๊ปเชื่อว่าใครที่กำลังเปลี่ยนมาใช้ iPhone SE3 เนี่ยจะต้องหงุดหงิดอย่างแน่นอนนั่นก็คือเขายังใช้สาย Lightning อยู่ค่ะทุกคน ใช่ค่ะทุกคนฟังไม่ผิดแม้ว่า Android นะคะแล้วก็ iPad Pro ต่างๆนะคะเขาจะเปลี่ยนมาใช้ USB-C เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ iPhone ทั้งตัวรุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้องอย่าง iPhone SE3 เนี่ยเขาก็ยังใช้สาย Lightning อยู่ค่ะทุกคน ต้องบอกว่าถ้าเทียบเทคโนโลยีการชาร์จนะคะ กับราคาขนาดนี้กับตัว Android นะคะ เขาค่อนข้างจะล้าหลังกว่านะคะ แล้วก็เราต้องไปซื้อสาย Lightning มานะคะ ไม่สามารถใช้ร่วมกับเพื่อนๆได้ ต้องเตรียมติดตัวตลอดเลยละค่ะ และอีกข้อเสียหนึ่งเลยนะคะ ที่กิ๊บมองว่าเป็นข้อเสียใหญ่อยู่นะคะ แล้วค่อนข้างตกยุคนั่นก็คือ เขาไม่มีเลนส์วายมาให้ค่ะทุกคน จริงๆปัจจุบันนี้นะคะกิ๊บมองว่าการมีกล้องเลนส์วายเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญแล้วนะคะ แล้วควรเป็นแบบอุปกรณ์พื้นฐานที่มากับตัวเครื่อง เพราะว่าปัจจุบันนี้โทรศัพท์แบบเครื่องไม่ถึงหมื่นอ่ะเขาก็มีเลนส์วายมาให้แล้ว แต่ใครใช้ iPhone SE3 นะคะ แม้เราจะจ่ายไปราคาหมื่นกว่าบาท แต่ว่าเราก็หมดสิทธิ์ค่ะทุกคน เพราะเขามีเลนส์หลักมาให้เลนส์เดียวเท่านั้นนะคะ และข้อเสียอันสุดท้ายที่แก๊ปจะพูดให้ฟังนะคะ นั่นคือความละเอียดของหน้าจอนั่นเองค่ะ ปัจจุบันนะทุกคนปี 2022 แบบนี้ หน้าจอโทรศัพท์อ่ะมันควรจะเป็นแบบ AMOLED หรือมีความละเอียดสูงๆแล้วปะแก๊ปยังมีความรู้สึกว่า iPhone SE3 เนี่ยหน้าจอเขาแทบไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ หน้าจอเขายังล้าหลังแล้วก็ตกยุคอยู่ ยังค่อนข้างรู้สึกว่าเฮ้ยแพงอยู่นะราคานี้แล้วยังให้จอแบบนี้เอาละค่ะหลังจากที่เรามาฟังข้อดีข้อเสียของ iPhone ตระกูล SE แล้วนะคะ วันนี้เก็บก็จะลองมาสรุปให้ฟังนะคะ แล้วก็แชร์ความเห็นตัวเองให้ฟังคร่าวๆนะคะว่า iPhone SE3 เนี่ยน่าจะเหมาะกับใคร ซึ่งหลักๆนะคะรวมๆแล้วเนี่ยเกมก็อยากจะสรุปให้ว่าสำหรับใครนะคะที่แบบใช้โทรศัพท์นะคะ ใช้งานทั่วไปเราไม่ได้ใช้เวลากับหน้าจอโทรศัพท์ เยอะมากจนเกินไปนะคะ แล้วกำลังมองหาโทรศัพท์ดีๆสักเครื่อง วัสดุดีๆ ใช้ได้นานๆ ยาวๆ อัปเดต 4 ปี up นะคะ iPhone SE 3 เนี่ยก็ถือว่า เฮ้ย เขาค่อนข้างให้คุณสมบัติมาที่ครบถ้วนนะคะ วัสดุการประกอบของเขาก็ดี ถ้าพูดถึงงานถ่ายรูปงานอะไรทั่วไปเนี่ยเก็บมองว่าเขาก็ค่อนข้างให้มาเพียงพอต่อการใช้งานได้ไปอีกยาวๆเลยล่ะค่ะ แล้วกลุ่มคนที่เก็บมองว่าอาจจะไม่ได้ชอบใจเท่าไหร่นักนะคะกับ iPhone SE 3 ก็คือกลุ่มคนที่เป็นแบบโซเชียลนะคะ ใช้เวลากับหน้าจอโทรศัพท์เยอะๆนะคะ ดูหนังสตรีมมิ่งต่างๆนะคะ รวมไปถึงคนที่ตั้งใจซื้อโทรศัพท์มานะคะ เพื่อถ่ายภาพนะคะ แล้วก็เล่นแบบหลายอิริยาบถมากๆนะคะ คนกลุ่มนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับ iPhone SE 3 ค่ะ เพราะเขามีข้อจำกัดในเรื่องของขนาดหน้าจอนะคะทุกคน แล้วก็ตัวกล้องที่ให้มาเลนส์เดียวคุณก็อาจจะไม่แฮปปี้นัก ถ้าเป็นคนกลุ่มนี้เนี่ยก็อยากแนะนำให้ลองอัปเกรดไปเป็น iPhone ตัวอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone 12 ไหมคะ iPhone 11 หรือ iPhone 13 ไปเลยเนี่ยคุณจะแฮปปี้กว่าสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ของแกบด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
But I would never, ever, ever would have believed them. No reason. Sometimes the truth is hard to see. But now the never, ever, ever seem to be over. I saw her. So I'm happy I got freed. Lucky, lucky, lucky me. Uh-uh-uh.